สวัสดีค่ะท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS สำนักแรงงานสัมพันธ์ขอนำเสนอเรื่องเด่นประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับสัปดาห์นี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปรับชมกันเลยค่ะ วันอังคารที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดการประชุมและเลือกกันเองของผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นกรรมการฝ่ายนายจ้างและกรรมการฝ่ายลูกจ้างในคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ตามพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พอศสองพันห้าร้อยสิบแปด แทนกรรมการที่ครบกำหนดโดยมีนางสาวกาญจนาภูลแก้วรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานทั้งนี้กรมจะได้นำรายชื่อผู้ได้รับเลือกเสนอให้คณะกรรมการคัดเลือกพิจารณาเพื่อนำรายชื่อผู้ที่ได้รับการคัดเลือกจำนวนฝ่ายละสามคนเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเพื่อพิจารณาแต่งตั้งต่อไปณห้องประชุมสนิคมจันทรวิทูลชั้นห้ากรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนายกิติพงษ์เหล่านิพนธ์เป็นประธานการประชุมพิจารณาชี้ขาดกรณีข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้จำนวนสองกรณีรับเรื่องข้อพิพาทแรงงานที่ตกลงกันไม่ได้จำนวนหนึ่งกรณีณห้องประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ชั้นหนึ่งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานและส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์สถานประกอบกิจการในนิคมอุตสาหกรรมเวลโกจังหวัดฉะเชิงเทราจำนวนสองแห่งผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ณห้องประชุมสำนักแรงงานสัมพันธ์ชั้นสองกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ท่านสามารถติดตามข่าวสารดีๆด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ทาง Facebook Fanpage เรื่องเด่นแรงงานสัมพันธ์ช่อง YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS และกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานนะคะฝากทุกท่านกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆสำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ยึดมั่นหลักสุจริตใจสวัสดีค่ะ